ค่ะ
อ๋อลูกน้องลูกน้องมา ลูกน้องมา ให้มาเมื่อคืนนี่ไงมา
ยังถามว่าพี่
ทำลูกน้องผมออกสองคนแล้ว
ไหนเด้อ
พี่
เออ
อื้อหือ
วันล่าสุดออกอีกแล้ว
เบียร์
เฮียบอกว่าพี่ทำไมลูกน้องพี่ไปบ้าน
ใช่
พี่ชนบ่อยจัง
เที่ยวหามั้งเนี่ย
เลยเข้าใหม่
ว่ามันจะมากินเบียร์ข้างหมดตู้ไหมเลย
ไม่ใช่อะจริงๆแหละที่อื่น
อยู่ตรงไหนนะ
นะ
อ้างไงเป็นข้ออ้าง
มาจอดนี่แหละ
อันเดียวเลยไง
วันนั้นขี่วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะ
ใช่
งานเก็บไง
ก็ยังไม่คุย
ว่างวันไหนอะ
เดี๋ยวเขาถาม
ว่างวันไหนอะช่วยหวานวันไหน งานหวานวันนี้ประมาณแปดเก้าสิบไร่
เฮียไปเกมไม่เอา
ไม่ มันไม่เสีย
เพราะว่าเกมไม่ได้
ฮะ มีคนเดียวเหมือนกัน
แล้ว
เพราะว่า เกมไม่ได้
แล้วไม่มาหา
ลูกน้องบ่ายมามองตาขาวเลย
เป็นหน่อยนึงให้ช่างดูแลช่างว่าไม่เป็นไร
ผสมปุ๋ยวันหนึ่งห้าสิบหกสิบลูกอ่ะ
เมื่อวาน
เออ เขาก็คนแก่เราก็ไม่รู้ทำไงวันนี้เจ้าเดียวเจ็ดสิบไร่